และที่ขาดไม่ได้เลยคือเสื้อโปโลจากแบรนด์ Polo Ralph Lauren แบรนด์อเมริกาแท้ที่แฝงไปด้วยกลิ่นอายแบบผู้ดีอังกฤษได้อย่างน่าหลงใหล และถึงแม้ว่าเสื้อโปโลรุ่นนี้จะมีรูปทรงแบบ slim fit แต่กลับให้รู้สึกที่ดูคลาสสิกและกระฉับกระเฉงในเวลาเดียวกัน สามารถนำมา match และใส่ได้ในหลายๆโอกาสเหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยหรือตารางชีวิตแน่นมาก โดยเฉพาะสาวออฟฟิศที่รักสุขภาพ สำหรับวันทำงานอันแสนเร่งรีบคุณอาจใส่เสื้อโปโลรุ่นนี้กับ blazer สวยๆสักตัวในตอนกลางวันและใส่ไปออกกำลังกายต่อในตอนเย็นได้เลยค่ะ แน่นอนว่าเราขาดแบรนด์สัญชาติฝรั่งเศสอย่าง Lacoste ไปไม่ได้เลยเพราะเป็นอีกแบรนด์ที่ผลิตเสื้อโปโลสวยๆคุณภาพดีออกมาหลายรุ่นจนเสื้อโปโลกลายเป็นหนึ่งในภาพจำของแบรนด์ไปแล้ว เสื้อโปโลรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีความโดดเด่นและไม่จำเจด้วยแถบสีทั้ง3สีที่ถูกนำมาตกแต่งบริเวณปกเสื้อไล่ลงมาจนถึงแถบกระดุมทำให้ได้กลิ่นอายของความเป็นโอสคูลหน่อยๆนอกจากนี้ยังถูกทอด้วยผ้าคอตตอนปิกที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของแบรนด์ แถมยังสวมใส่สบายและเก็บสรีระของผู้สวมใส่ได้เป็นอย่างดี สำหรับใครที่กำลังมองหาเสื้อโปโลที่สวมใส่สบาย ดีไซน์สวยแต่ราคาไม่แพงเสื้อโปโล A to Z ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจค่ะ เนื่องจากมีดีไซน์เข้ารูปพอดีตัว แต่ไม่รัดรูปจนอึดอัดเกินไปทั้งยังมีให้เลือกหลายโทนสีตั้งแต่สีสันสดใสไปจนถึงโทนสีสุภาพอย่างสีดำและสีขาว จุดเด่นอีกอย่างคือหาซื้อได้ง่าย ทั้งนี้เนื้อผ้ายังมีความนุ่มและยืดหยุ่นสูง สามารถระบายอากาศได้ดี จึงสวมใส่ได้สบายตัวจับคู่เข้ากับกางเกงหรือกระโปรงมา mix and match ได้ง่ายใช้งานได้หลายโอกาส ขยับมาที่แบรนด์ US Polo ASSN กันบ้างสำหรับเสื้อโปโลรุ่นนี้เป็นเสื้อที่ผลิตมาจากผ้าฝ้าย 100% เราจึงกล้าที่จะการันตีความสบายของผู้สวมใส่ เพราะเนื้อผ้าชนิดนี้ มีความสามารถในการระบายอากาศได้เป็นอย่างดีทำให้คุณสวมใส่ได้หลายโอกาสทั้งเล่นกีฬาและทำกิจกรรมกลางแจ้ง และถึงแม้ว่าเสื้อรุ่นนี้จะเป็นเสื้อลายขวาง แต่ด้วยรูปทรงที่เข้ารูปของตัวเสื้อที่จะช่วยเสริมรูปร่างให้ดูดียิ่งขึ้น ไม่ทำให้ดูอ้วนหรือดูตันแน่นอน สำหรับสาวๆที่กำลังมองหาเสื้อโปโลสักตัวมาติดตู้เสื้อผ้าไว้ให้อุ่นใจ ขอแนะนำเสื้อโปโลทรง Regular Fit จากแบรนด์ลีที่มาในดีไซน์เรียบหรูกับสีที่ไม่ฉูดฉาด ทำให้เกิดเป็นเสื้อโปโลสไตล์มินิมอลที่สามารถนำมา match กับเสื้อผ้าอื่นๆได้หลายแบบและสวมใส่ได้หลายโอกาส นอกจากนี้ยังผลิตจากผ้าฝ้ายคุณภาพดีจึงสวมใส่สบายดูแลรักษาง่ายและใช้งานได้ยาวนานหากใครมีไว้ในครอบครองรับรองได้เลยค่ะว่าจะต้องติดใจจนซื้อซ้ำอีกแน่นอน เสื้อโปโลทรง slim fit รุ่นนี้ผลิตจากผ้าฝ้าย 100% ด้วยคุณสมบัติยืดหยุ่นและความสามารถในการระบายความร้อนของผ้าฝ้ายทำให้รู้สึกสบายตัวเมื่อได้สวมใส่ ประกอบกับการทอแบบลาคอสหรือรูปข้าวหลามตัดเพื่อเพิ่มรูในการระบายอากาศ จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ขี้ร้อนหรือเหงื่อออกมาก นอกจากนี้ยังมีดีไซน์และสีสันที่ดูน่ารักสดใส และมีการเพิ่ม detail เล็กๆให้กับเสื้อโดยการจับคู่สีตรงข้ามระหว่างสีเสื้อกับเส้นด้ายที่ปักคำว่า Body Glove ไว้บนอกข้างซ้ายทำให้เสื้อแต่ละสีจะมีสีด้ายที่แตกต่างกันไป นับว่าเป็นเสื้อโปโลอีกหนึ่งรุ่นที่ทางแบรนด์ Giordano ได้ใส่ใจทุกรายละเอียดตั้งแต่ดีไซน์โดดเด่นและไม่เหมือนใคร ไล่ตั้งแต่คอเสื้อและช่วงท่อนแขนที่เน้นขอบสีตัดกับสีพื้นของเสื้อ ไปจนถึงการเพิ่ม detail น่ารักๆอย่างลายปักรูปเจ้าชายน้อยที่ตัดเย็บอย่างประณีตทั้งยังสวมใส่สบายเพราะใช้เนื้อผ้าผสมระหว่างผ้าคอตตอนและไลครา มีความนุ่มยืดหยุ่นได้ดีสวมใส่สบายได้หลายโอกาสและยังมีสีสันสดใสให้เลือกถึง 5 สีเลยค่ะ เป็นเสื้อโปโลที่ถูกผลิตมาอย่างพิถีพิถันในทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผ้าที่ถูกทำให้เรียบและนุ่ม ผ่านกระบวนการ silky finish หรือจะเป็นดีไซน์เรียบๆแต่เป็นทรงเสื้อที่สามารถนำมาแต่งตัวได้หลายลุคแถมยังมีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆด้วยการติดป้ายแม็กยีนที่ชายเสื้อข้างลำตัว อีกทั้งยังมาในสีสันสดใสที่สามารถใส่คู่กับกระโปรงหรือกางเกงได้หลายสีแต่เพื่อความดูมีสไตล์มากยิ่งขึ้น เราขอแนะนำให้ใส่คู่กับกางเกงยีนจากแม็กยีนไม่ว่าจะรุ่นไหนหรือทรงอะไรก็ใส่แล้วดูดีสุดๆไปเลยค่ะ เสื้อโปโลทรง slim fit สีดำเทาจากแบรนด์ Body Glove สำหรับตัวนี้เป็นเสื้อที่ออกแบบมาเพื่อใส่ออกกำลังกายโดยเฉพาะ เพราะทางแบรนด์ได้นำนวัตกรรม Dry Cool มาใช้ในกระบวนการผลิตเพื่อช่วยระบายความร้อนและดูดซับเหงื่อได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะออกกำลังกายหนักจนเหงื่อจะออกแค่ไหน ก็แห้งไวไม่รู้สึกอับชื้นเลยแม้แต่น้อย นอกจากนี้ยังมีแขนเสื้อที่ไม่รัดแขนจนเกินไป ทำให้สามารถขยับแขนได้สะดวกอีกด้วยค่ะ เสื้อโปโลแบรนด์ไทยแท้อย่างแบรนด์แกรนด์สปอร์ตแบรนด์ผู้ผลิตอุปกรณ์และชุดกีฬารายใหญ่ในประเทศไทย และยังเป็นอีกแบรนด์ที่ออกแบบและผลิตเสื้อกีฬาได้เหมาะกับสภาพอากาศและสรีระของคนไทย เสื้อรุ่นนี้ทำมาจากผ้าใยสังเคราะห์ 100% จึงมีเนื้อผ้าที่มีน้ำหนักเบา ไม่ยับง่ายและไม่จำเป็นต้องรีดก็สามารถสวมใส่ได้ทันที อีกทั้งยังดูแลรักษาง่ายและที่สำคัญคือมาในราคาที่สบายกระเป๋า เสื้อโปโลรุ่นนี้จึงตอบโจทย์สาวๆที่มีไลฟ์สไตล์ที่ชอบออกกำลังกายเป็นที่สุดค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด